ชีวิตสาวพิมกว่าจะยิ้มได้เหมือนวันนี้ ผ่านมาลำบากเหลือดี กว่าจะมีชีวิตสดใส สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจียวเจียวจากสาวพิมสาวพิมอุดร to ยู เค จ้าพี่น้องสาวพิมก็บ่ได้ลงคลิปเอ่มสองสามมื้อแล้วเนาะจ้าเอ่มมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะคะเนาะเอ่มสาวพิมเป็นบ่สำบายแหมเป็นปวดหัวเจ็บคอแล้วก็ปวดเบิดตนเบิดโตมือนี่เบิดมือนะคะเนาะที่แรกก็ว่าสิที่แรกก็ว่ามันปวดธรรมดาแต่ว่าไปนั่งอยู่บาร์รู้สึกว่ามันมันมันแห้งขึ้นนะคะสาวพิมก็เลยไปหาไปซื้อแนวอัน test เอ่อโควิดมานะคะเนาะนี่ก็สิมีนี่ก่อนอื่นสาวพิมก็สิล้างมือนะคะเนาะล้างมือกับแอลกอฮอล์ก่อนนะจ๊ะเนาะเอ่อลูกสาวบอกสิบอกว่าเฮ็ดจังไดนะคะเนาะ
Open it. Where's the rest of your stuff? Where's the rest of your stuff?
In that box.
Why did you not bring it over?
I don't know. Um ตรวจโควิดนะคะเนาะ
Right, leave it on the table.
เจ็บแสบขึ้นมาเลยกำปวดเบิดพี่น้องก็หวังว่าสิเหมาะใช่นะคะเนาะเป็นหวังว่าสิเป็นไข้ธรรมดาเนาะจ๊ะเนาะมันก็สิมีแบบนี้ค่ะเอ็มเบิ่ง
Right, you've got to put one of them, open it up.
Open up.
Yeah.
เปิดนี่นะคะนะน้ำยา น้ำยาตรวจจ้ะลูกสาวบอกว่าเอาทิมลงนี่ค่ะสันบีบลงไปเนาะกันเนาะเป็นยังไงเนาะพี่น้องสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เนาะจ้าสาวพิมกะ <laughs> จังซี่ล่ะค่ะ <coughs> เอ็มผลผลผลก็คือได้เลยเนาะค่ะเนาะประมาณสามสิบนาทีก็สิผลออกมานะคะเนาะถ้าเบิ่งว่าลุ่นๆค่ะพี่น้องวันอันอาทิตย์หน้าศุกร์หน้าสาวพิมพ์สิได้ไปที่ไปเที่ยวอัน
Um,
ต่างเมืองนะคะเนาะหวังว่านะคะเนาะเอ็มอืม
I'll hold this for you.
Put in where?
Well, you know what to do.
Okay. Nose first, eh?
No, mouth first and then nose.
Mouth. <laughs>
You did it before. Side of your mouth.
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ แล้วก็เอาที่ที่นั่นกระทั่งไปในดังแล้วค่ะเนาะ เลิกๆว่าซั่น
Ten seconds.
สิบวินาทีว่าซั่นลูกสาวว่า เออ อ๋อ
Right, pop it in there, fifteen, fifteen seconds.
โอ้โทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็บอกให้ทางลงเลิกๆประสาน โอ้ย รุ่นไปน้ำกันพี่น้องบางว่าสิบ่แม่นเนาะค่ะบางว่าสิเป็นไข้ธรรมดา แต่ว่าสาวพิมพ์ก็อั่น ฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มเนาะจ้ะเนาะ คันเป็นก็คือสิบ่เป็นหยังมากมายหรอกค่ะ แต่ว่าอั่น บ่อยากไปให้มันติดหมู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง
Right, now what you gotta do is squeeze, squeeze this and pull out, right?
โอเค บีบว่าซั่นบีบแน่นๆแล้วก็ดึงออกมา
Right. Close your lid.
Close the lid.
Really tight though.
อือฮึ ปิดฝาว่าซั่นเขาว่า เช็ค
Then just pop it on there. Two drops.
อีแน่เนี้ย
Yeah, and that is.
สองหยดว่าซั่น หนึ่ง สอง
Can't even see it.
เนี่ย
Then leave it. You've got to leave it. Check time, set time. You have to wait thirty-five, thirty minutes.
เอ่ม สามสิบนาทีอยู่สั่น ผลออกมาแล้วค่ะ สาวพิมพ์ติดโควิดค่ะ
I show them.
ติดจ้ะติด
Tell them how you know.
เอ่มสองขีดจ้ะ เห็นบ่ ขีดแรกอาจ ขีดแรกสี่เซม สิขึ้นหลายแต่ขีดที่สองสิสิสิขึ้นมาหน่อยๆจ้ะแต่ว่าคันคันเฮาบ่ติดนี่สิขึ้นแค่สิเห็นแค่เส้นเดียวนะคะเนาะอันนี้มันสองเส้นค่ะ ติดค่ะถ้ามันติดกับสาวพิมก็ติดอยู่สถานที่ออกกำลังกายนะคะเนาะกะบ่เป็นหยังนะคะเนาะก็ธรรมดานะคะเนาะ <coughs> โรคภัยไข้เจ็บมันก็อยู่แล้วนะคะ ถึงเวลาเป็นมันก็ต้องเป็นนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสาวพิมกับรู้สึกว่ารู้สึกว่าเจ้าของเป็นนั่นแหละค่ะก็อยากตรวจให้มันมันหูเนาะค่ะเพราะว่าสาวพิมก็สิได้สิได้หยุดงานเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเห็นมันนะคะสองเส้นขึ้นเลยค่ะแดงแจ๋เลยค่ะแอมสาวพิมก็ขอโทษทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่ที่บ่ได้ไปหาเนาะค่ะเนาะก็รู้สึกเมื่อยๆแบบ <coughs> ปวดหัวมั่วเก่าคันเนื้อคันตัวปวดเนื้อปวดตัวเนาะค่ะเนาะเอ่อสาวพิมก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังแรงใจกับสาวพิมพ์จ้าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วสาวพิมพ์ก็สิทยอยไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะฮักๆทุกคนเด้อค่ะเด้อเอ่อขอบคุณอีกเทื่อจ้าสวัสดีเด้อค่ะฮักฮักฮักจากสาวพิมพ์นะคะบ๊ายบายค่ะ